I can't wait
ฉันเพิ่งเคยเห็นบุญจางโกรธดุเอาเรื่องแฮะ
I've been feeling down. The cold nights just don't
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นักเตะเวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทย มันยังคงห่างไกลนัก
My life inside it.
ธีราทรชิงจังหวะเล่นเร็วเปิดบอลยาวลูกที่สองมันสวยงามมาก
Put that record on we like.
หลังจากมารินอสเปิดบ้านเอาชนะซานเฟรชเช่ฮิโรชิม่าในเกมเจลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ โดยเกมนี้โกอุ้มของเรายังทำแอสซิสต์ได้อีกด้วยนะครับ และจบเกมยังได้ร่วมฉลองวันเกิดให้กับกัปตันทีมอย่างทาคุยะคิดะ ถือว่าเป็นชัยชนะที่ชื่นมื่นครับ เสร็จแล้วเจ้าตัวก็เดินขอบคุณแฟนบอลที่มาคอยเชียร์อยู่ข้างสนามนะครับ ดังภาพที่ขึ้นบนหน้าจอนะฮะ โอเค หลายคนอาจจะมองไม่ชัด เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูสักหน่อยนะครับ แม่ โกอุ้มแจ่มจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นนั้น เดี๋ยวเราแวะไปดูของทางฝากฝั่งเวียดนามกันสักหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับฟอร์มการเล่นของนักเตะไทยในเกมนี้นะครับ แน่นอนว่าแม้แต่เมสซี่ไทยนั้นก็เป็นนักเตะที่เก่ง การที่จะพิสูจน์ฝีมือในญี่ปุ่นนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้เล่นชาวเวียดนามได้รับการประชาสัมพันธ์โฆษณามากเกินไป อย่างกับผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์รายใหญ่ แต่ความสามารถของพวกเขาไม่มีอะไรโดดเด่นไปกว่าผู้เล่นในภูมิภาคเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นักเตะเวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทย มันยังคงห่างไกลนัก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าหากต้องการให้นักเตะของเรามีค่าตัวที่สูง ก็ควรย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่น ผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าหากลงเล่นในฤดูกาลแรกประสบความสำเร็จ จากนั้นก็เล่นอีกสักสองปี อายุก็จะประมาณยี่สิบสี่ จากนั้นคุณก็ย้ายไปที่ยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรือสเปนได้อย่างสบาย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นักเตะเวียดนามไม่ได้รับการชื่นชมอย่างถูกต้อง ใครๆก็รู้ แต่ไม่รู้ทำไมใครๆถึงอธิบายยากนัก กับการที่นักเตะไทยประสบความสำเร็จ แต่นักเตะเวียดนามไม่ประสบความสำเร็จ มันก็เพราะพากันอวยกันเกินไปไง คอมเมนต์ถัดมานะครับ นั่นมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเตะไทย แต่ควางไฮหรือที่เรียกกันว่าชนาธิปเวียดนาม คงไม่สามารถไปเล่นที่นั่นได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ธีราทรชนาธิปของแท้ ส่วนชนาธิปเวียดนามนั่งยักไหล่อยู่ริมทะเลสาบเวสต์เลก คือทะเลสาบเวสต์เลกที่ว่านี้เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในกรุงฮานอยนะครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปเวียดนามเฉื่อยอรชรอ้อนแอนประสิทธิภาพนั้นไม่มีอะไรเลย ลีกของญี่ปุ่นห่างไกลจากวีลีกมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี้เป็นแฟนบอลของญี่ปุ่นนะครับ บุญจังหัวเราะเขินๆแต่ไร้ความปราณีให้กับทาคุยะคิดะกัปตันทีมที่ดีที่สุดในการฉลองวันเกิด คอมเมนต์ที่แปดนะครับ มันเป็นครั้งแรกที่ทาคาโนะกับบุญจังลงสนามพร้อมกันหรือเปล่า มันน่าแปลกใจนะ คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ผู้บรรยายของฟูจิทีวีขอรับ คนที่แอสซิสต์เขาชื่อธีราทรไม่ใช่ธีรศิลป์นะขอรับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ เอาละถ้าหากในนามทีมชาติญี่ปุ่น ในตำแหน่งแบ็กซ้ายของมารินอส ทาคาโนะกับธีราทร ถ้ามันเป็นการแข่งขันในนามทีมชาติญี่ปุ่น จะส่งลงไปทั้งสองคนไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายใช้งานแต่ธีราทร ทาคาโนะไม่ดีจริงๆนะเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลูกเปิดของธีราทรมันเป็นแอสซิสต์ที่สมบูรณ์แบบ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับบอกว่า การเปิดบอลยาวของธีราทรมีความแม่นยำมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ธีราทรชิงจังหวะเล่นเร็วเปิดบอลยาวลูกที่สองมันสวยงามมาก ซานโตสเบียดชนะและลากเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษ แต่มันน่าเสียดายจริงๆที่ไม่เป็นประตู ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ ได้เห็นการเปิดบอลทั้งทาคาโนะแล้วก็บุญจัง ต้องบอกว่าวันนี้ทางซ้ายน่าสนใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บางทีการใช้งานเลียวทาคาโนะพร้อมกับบุญจัง มันก็สามารถผสมผสานได้เป็นธรรมชาติดี หรือว่าแบ็กซ้ายไม่พอใช้งาน <laughs> ก็มีแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ มันไม่น่าจะเกี่ยว ผมคิดว่าการแบ่งหน้าที่มันเป็นเรื่องง่าย ผลที่ออกมายังช่วยให้เลียวได้วิ่งสอดขึ้นไป แต่ผมเองคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องยาก ถ้าหากจะใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเกม ซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะเป็นตัวเลือกแรกที่ดีได้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ทาคาโนะมีสองแอสซิสต์ในเกมก่อนหน้านั้น ส่วนบุญจังวันนี้มีหนึ่งแอสซิสต์ ต้องบอกเลยว่าแบ็กซ้ายตอนนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี คอมเมนต์ที่สิบแปดนะครับ การเปิดบอลของบุญจังมีความแม่นยำ มันช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาศักดิ์ศรีของกองหน้าอย่างซานโทสไว้ด้วยเช่นกัน หลังเกมวันนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆ มีแซวซานโตสด้วยนะครับ <laughs> คอมเมนต์ที่สิบเก้านะครับ สิ่งที่ได้จากความประทับใจคือพลัง ซึ่งมันสำคัญอย่างมากสำหรับในวันถัดไป ลูกที่สองจากการเปิดบอลของบุญจัง และซานโตสก็โขกทำประตู มันเป็นอะไรที่น่าทึ่ง และยังเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากที่ได้ฉลองวันเกิดให้กับกัปตัน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ การเปิดบอลของบุญจังมีความแม่นยำสูงมาก แต่สิ่งที่แปลกคือมีแบ็กซ้ายสองคนลงสนามพร้อมกัน ทั้งทาคาโนะแล้วก็บุญจังนี่สิ คอมเมนต์ต่อมานะครับ การจ่ายบอลทะลุลายของบุญจังนั้น ผมคิดว่ามันได้ลุ้นทุกจังหวะเลยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ จังหวะที่บุญจังเล่นเร็ววางยาวให้กับซานโตส แม้ผมเสียดายจริงๆ ถ้าหากเป็นประตูมันคงจะเจ๋งมาก ลักษณะคล้ายกับประตูที่ชิงจังหวะเล่นเร็วจ่ายให้กับเอนโดเมื่อปีที่แล้วเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ บุญจังเปิดบอลลูกนี้ผมคาดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นประตู และสุดท้ายก็เป็นไปตามคาด คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันเพิ่งเคยเห็นบุญจังโกรธดุเอาเรื่องแฮะ <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่เห็นธีราทรแล้วก็ทาคาโนะอยู่ในสนามพร้อมกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมต้องขอโทษนะที่ต้องบอกว่าเอลิกดีกว่าซานโตส คอมเมนต์ถัดมานะครับ ลูกที่บุญจังทำฟาวล์มันก็พูดยาก แต่ว่าลูกฟรีคิกที่เปิดเข้าไปนั้น ผมมั่นใจเลยว่ามันล้ำหน้าแน่ๆ ถ้าหากมี วี อาร์ ไม่ต้องไปดูที่จอ แค่ดูจากภาพช้าก็น่าจะตัดสินได้อย่างสบาย ก็มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ ใช่ผมว่ายังไงมันก็ล้ำหน้า ถ้าหากมี วี อาร์ เราคงไม่เสียประตูนี้ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ ไมเอดะทำงานร่วมกันกับบุญจัง แต่ดูเหมือนว่าความเข้าใจแท็กติกของไมเอดะยังคงต่ำ แต่ความเร็วนั้นนับว่าเป็นอาวุธที่เด็ดไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่น หลังจากที่เจ้าอุ้มทำแอสซิสต์ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะซานเฟรชเช่ฮิโรชิม่าในเกมเจลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night.